ป๊าดพี่น้อง เก็บใบตองมาครับพี่น้องเบิ่ง ผมไปเก็บใบตองมา ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ใบตอง หมกหน่อไม้ใส่หมูครับพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้นะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ แซ่บๆ ฝีมือแม่บ้านอีกแล้วนะครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะครับ หมกหน่อไม้เนาะครับ ใส่หมู ใส่ใบตองเนาะครับ
ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักหอม
ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักหอม ใส่ แค่ไปกับหมูให้หน่อยดู ผักกะแยงครับพี่น้อง ผักหอมเนาะครับ ผักหอมบัวเนาะครับ หอมชีเนาะครับ ใส่ลงไปเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ ผักอีตู่เนาะครับพี่น้อง หรือว่าใบเมืองรักเนาะครับ ผักคุณตู่ หรือว่าใบเมืองรักเนาะครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หม้อใส่ใบตองมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิคนก่อนเด้อ คนให้มันเข้ากันเนาะครับ ใส่น้ำใบย่านางเนาะครับ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวเบียร์เนาะครับพี่น้อง ข้าวเบียร์กับข้าวคั่วบ่คือกันเด้อครับเด้อ ข้าวเบียร์จะเป็นข้าวสารตำเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าข้าวคั่วนี่จะเอาเป็นข้าวแล้วมาคั่วแล้วมาตำเนาะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเอาครับพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ใส่หมูพร้อมดู แม่บ้านคนให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้สุกเด้อครับเด้อ เฮาก็ต้องได้ใส่ใบตองอีก นี่ครับ ใบตองก็เก็บมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ครับพี่น้อง กำลังคนให้เข้ากันเนาะ ใส่เครื่องในไก่นำ
ใส่เบิด
โอ้ รวมมิตรเนาะครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ ใส่ใบแมงลักนะครับพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ ใส่ผักกะแยง ใส่ผักหอมบัว เนี่ยครับพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มแล้วนะครับพี่น้อง ต้มแล้วนะครับ ค่อยเอามา
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มอูซะก่อนเนาะครับ อูใส่น้ำ
แล้วก็มาเคี่ยน
อูใส่น้ำปลาร้าเนาะครับ เอาไว้เคี่ยนให้เป็นแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสิตักใส่ใบตองในบาตรครับพี่น้อง ห่อเป็นหมกเป็นหมกในบาตรเนาะครับพี่น้อง แล้วก็เอาขึ้นข้างหม้อซึ่งเนาะครับพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งเนาะครับ ของบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะครับ อีกหนึ่งเมนูเนาะครับ ที่แซ่บและก็อร่อยมากๆ เนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแกงเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นหมกเนาะครับ หน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นซุปเนาะครับ หน่อไม้ เฮ็ดกินได้หลายอย่างเนาะครับพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้นะครับ เฮาเอามาหมกใส่หมูแบบนี้ ใส่เครื่องในไก่ก็ได้เนาะครับพี่น้อง หรือว่าเฮาสิแกงใส่กระดูกหมู แกงใส่เห็ด เมนูบ้านๆ เนาะครับ เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง บ้านเฮาก็สิเฮ็ดกินแบบนี้เนาะครับ เดี๋ยวห่อใส่ใบตองเสร็จแล้ว เฮาก็สิเอาขึ้นข้างเนาะครับพี่น้อง ว่าสิได้จักหมกเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเนาะครับ ครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ ทั้งหมดก็ได้สี่หมกเนาะครับพี่น้อง สี่หมกคือห้าหมก สี่หมกใหญ่ๆ เนาะครับพี่น้องครับ หมกหน่อไม้เนาะครับ ใส่เครื่องในไก่เนาะครับพี่น้อง ใส่หมูนำเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ใส่พริกหน่วยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเปิดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเปิดเบิ่งเนาะครับ เป็นตาแซ่บบ่เนาะ หมกหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ทำหมกหน่อไม้กินเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ เบิ่งดู เปิดเบิ่งดูครับพี่น้อง เอาออกมาใส่ถ้วยลองเบิ่งดู เปิดดูซิว่าอร่อยไหม หมกหน่อไม้บ้านเฮาจ่อยอีสาน หอมผักกะแยงบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง มีพริกหน่วยด้วย เบิ่งครับพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับ มือ เอาออกให้พี่น้องเบิ่งแล้วคักๆ เลย ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงพร้อมเนาะครับพี่น้อง ข้าวแลงเนาะครับมื้อนี้ ครับ หมกหน่อไม้ใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะครับพี่น้อง ทั้งเบิดก็ได้สี่หมกเนาะครับพี่น้อง สี่หมกใหญ่ๆ นี่ครับ หมกแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะครับ แต่ละหมกเนาะครับพี่น้อง ใส่เครื่องในไก่ใส่หมูนำเด้อครับพี่น้อง หมกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับหมกหน่อไม้เด้อครับเด้อเนาะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้บ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้องเนาะครับ การทำอยู่ทำกินเนาะครับ อาหารอีสานแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับ ของบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ถ้าบ่ดีหยังกะติชมมาเนาะครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ เด้อครับ พี่น้องทุกๆ ผู้ทุกคนเนาะครับ ที่คอยเติมกำลังใจให้อยู่ตลอดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านหลายๆ ครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ